มาแล้วครับผมวันนี้นะครับ ผมได้มาถ่ายวิดีโอมามามาแล้วนะครับ ผมวันนี้ได้มาทำตามสัญญาที่ทุกคนรอคอยกันไว้นะครับ แล้วก็รวมถึงพนักงาน พนักงานคนรวมถึงคนงานและพนักงานคนขับทุกคนด้วยนะครับ ได้มาทำตามสัญญากันไว้นะครับ ว่าผมจะมาถ่ายลง YouTube ให้ดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับพนักงานคนขับเขากำลัง ดื่ม คาราบาวอยู่นะกำลังเครื่องดื่มชูกำลังอยู่นะครับ อ่าเห็นไกลไหมครับทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอตัดคลิปสักแป๊บนึงใกล้ๆเลยนะครับมา ตอนนี้นะครับ อ่ารถแมคโครได้ทำการเคลื่อนแล้วนะครับผม อันนี้นะครับ วันนี้ผมก็ผมเอเปกได้มาทำตามสัญญาที่ทุกคน รอคอยกันไว้นะครับ ผมบอกเลยว่าตรงนี้ผมบอกผมบอกตรงนี้เลยนะครับ ว่าผมไม่ผิดสัญญาทุกคนนะครับ ถ้าเกิดผมผิดสัญญาประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าคุณจะคอมเมนต์ด่าผมยังไงก็ได้นะครับ ผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับเพราะว่าหลุมอาจจะลึกเพราะมองไม่เห็นหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปสักแป๊บหนึ่งนะครับ มานะครับ อันนี้ ช่วงในระหว่างการจกนะครับผมอันนี้ อันนี้หลุมจะลึกหน่อยนะครับ อันนี้ กำลังเสด็จน้ำออกนะครับเพราะว่ามันเป็นโคลนหรือมันเป็นเลนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหลุมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูอ่ะเห็นชัดไหมครับที่เห็นดูผมซูมดูใกล้ๆเลยอันนี้หลุมที่เขาขุดอยู่นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เขากำลังตักดินที่เป็นโคลนนะครับขึ้นใส่รถบรรทุกนะครับ ขึ้นใส่รถบรรทุก อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเวลาการขับแมคโครนะครับ อันนี้ดูฝีมือเขาชำนาญนะครับเห็นคนขับไหมครับดูถ้าไม่เห็นผมซูมดูใกล้ๆนะครับ อันนี้คนขับนะครับ อันนี้นะครับเขาตักดินลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า มันจะเป็นโคลนผสมกับน้ำนะครับผู้ชม กับน้ำครับ
你现在还离好厉害。
ครับ อันนี้มันเป็นโคลนผสมกับน้ำนะครับเพราะว่ามันต้องมีการเสด็จน้ำหน่อยเพราะว่ามันอาจจะเริ่มเป็นขี้เลนได้ครับ ดีมาก อ่าใน YouTube ผมมีผู้ติดตาม สองพัน คนแล้ว สองพันห้าร้อย คน ผมจะไปสู่อีกหนึ่งแสน subscribe อันนี้นะครับ อันนี้ฝนน่าจะตกหน่อยนะเพราะว่า ฝนตกโคตรหนักมากเลยครับที่กรุงเทพ
啊，你往出来，我往出。
อันนี้ฝนตกที่ฝนตกที่กรุงเทพนะว่าจะมีฝนโรยรินลงมาหน่อยนะครับ
အေးပြောတော့တော့ပြောဘယ်လိုသွားလဲသွားဆိုတော့သွားမှာပေါ့
อันนี้ คือการทำมุมลักษณะแบบนี้เพราะว่าเป็นการอันนี้หุดหดมุมให้สุดนะครับ หลุมลึกมากเลยครับผู้ชม ถ้าตกลงไปนี่ขาหักได้เลยนะครับผู้ชม อันนี้จะเป็น มันติดเสาใช่ไหมพี่ มันติดเสาปูนใช่ไหมครับผม อันนี้มันติดเสาปูนนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูเลยนี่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  อันนี้คือเจ้าปัญหาเลยก็คือเสานะผู้ชม นี่คือเจ้า
မမ
นี่คือเจ้าปัญหาเลยก็
မမစားပါလားစပိုင်စီတဲ့
อันนี้คือเจ้าปัญหาเลยคือเสา
ဆိုင်ဒီဘောတော့ရော
ถ่ายลง ลงยูทูบเบอร์
ငါစပိုင်စီငါဘာမှမစားချင်ဘူးခိုင်ဦးခိုင်ဦး ခိုင်ဦးနှလုံးဘောကွာ
คนไหนก็ คนไหนอยากคนไหนอยากดู รถแมคโครที่ผมถ่ายก็สามารถติดตาม YouTube ได้นะครับผม
အေး လေးနှလုံး ဘောပတ်စံငါးဆယ်ယူသွားလေ
สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับกันด้วยนะ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ กด subscribe กันด้วยนะ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ อ่าท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับ
လေးရာ့တစ်ဆယ်
สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ ครับผม อ่ะอันนี้ อ๋อเมื่อกี้พนักงานสั่งอ๋อพนพนักคนงานเขาสั่งให้ออกห่างนิดนึงครับเพราะว่าหลุมมันลึกมาก
ဟဲ့ဟဲ့ကလဘီကလဘီတဘူးလာတော့
ไหนมานะ โอ้ มีแต่น้ำทั้งนั้นนะครับผู้ชม
ပြတ်တော့မပြတ်သေးဘူးနော်
อันนี้ผมจะจ่ายให้ดูประมาณสักเจ็ดนาทีนะเพราะว่าผม ส่วนนี้สองนาทีนี้ ผมจะจ่ายให้ดูสักแปดนาทีนะครับ อ่าอันนี้ผมชดเชยให้ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ผม อันนี้ผมอาจจะถ่ายให้ดูอาจจะถ่ายให้ดูแบบยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าอันนี้ ส่วนถ่ายยาวนี้สำหรับชดเชยให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่ผมไม่ได้ถ่ายกันมาสองสามวันที่แล้วนะครับเพราะว่าผมโดนแบน อ่าอันนี้
အေးအဲ့အဲ့ကောင်ပြအဲ့ကောင်တော့ကန်ကြီး
อันนี้นะครับถ่ายแล้ว
အတုံးလိုက်ကြကြ
อันนี้เขากำลังตักใส่รถบรรทุกนะผมอันนี้จะเป็นดินเป็นโคลนนะครับ มา มาดูผมมา
သူ့ပဲရောက်သွားတယ်
เดี๋ยวคลิปนี้ผมแถมให้อีกสองนาทีนะครับ เป็นแปดนาทีไปเลย มา เดี๋ยวคลิปนี้ผมแถมให้อีกสองนาทีนะครับแถมไปเลยนะครับผม แถมกันไปเลยนะครับแถมกันไปเลยนะครับ มา เดี๋ยวแถมให้อีกสองนาที ส่วนนี้สองนาทีนี้ผมแถมให้นะครับเพื่อเป็นการชดเชยให้ท่านผู้ชมนะครับ
อืม တန်တန်ကြလိုက်ပဲငါတို့လည်း
ชดเชยนะครับ
ဒါရဲ့လက်စလေးတွေ
ชดเชยนะครับ อันนี้นะครับ
မိဘ
แถมให้อีกสองนาทีแถมให้นะครับ
ဒီဒီမှာတော့
อันนี้นะครับ คนงานกำลังวัดอยู่นะครับผม
ဟိုကောင်လည်းတော့
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับและที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ เมื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมเอเป็กตัวตึงบุญนันท์ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อันนี้แถมให้ดูอีกนิดนึงตัวอย่าง ตัวอย่างตอนต่อไป พนักงานอยู่ ตัวอย่างตอนต่อไป นี่นะครับอันนี้พนักงานคนโบกรถ นี่ครับ ยืนคอยโบกรถอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ อ่ะ อันนี้ตัวอย่างคลิปต่อไป ตัวอย่างคลิปต่อไป
ငါအဲ့ဒါဘာတဲ့ရော
มา อ่ะอีกช่วงหนึ่งอีกช่วงหนึ่ง มาอ่ะ มา
အေးဘက်က
ช่วงนี้ผมแถมให้ครับ แถมให้
ဟိုဘက်ကဒါမျိုးသွားပြီကမှ
อ่ะ อันนี้ผมแถมให้แถมให้ มา มา แถมมาดิมีคนถ่าย พี่เลยถ่ายเขาไว้
ပုတ်ချလိုက်လွဲသွားတယ်
สวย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 
နားနေ
สวยสวยสวย สวยสวยสวย สวยครับสวย สวยงามสวยงาม